สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน วันนี้สาวอีสานจะพาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดมันปูกันจ้ะ ข้างในนี่แหละจ้ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วก็ไปลุ้นนำกันเนาะจ้าว่ามันจะมีบ่จ้ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยจ้านี่คือ ป่าจ้ะป่าเห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง
ป๊าดน้องเล็ก อุ้ยเห็นมันปูไหมขึ้นเป็นกลุ่มเลย นี่มีอีกนี่น้องเล็กเห็นไหม
โอ้อันนี้เฒ่าแล้ว
อุ้ยถึงเฒ่าก็บ่เป็นอย่างได้ล่ะว่าเฒ่าปานใด
มัน
เนี่ยตามซูเปอร์มาร์เก็ตแก่กว่านี้อีกเห็นไหมล่ะ ว้าย
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะอุ้ยเหลืองอำลำอยู่พี่
มี เบิงเบิงขาน้องเล็ก เอ้ย เบิง นี่ถ้าเราไม่มาวันนี้ก็
มันเริ่มบานแล้วนะพี่ดูสิ
แต่ว่าก็โอเคอยู่ เพราะขนาดตามซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะเห็นไหมขึ้นใหม่ๆก็มีน้องเล็กเห็นไหม
เออใช่เออฮะ
หลาย
สีเหลืองงามเนาะพี่เนาะ
จ้ะดูดีน้องเล็ก
เออ
มีเห็ดไอ้แต่ดำอยู่นะข้างบนน่ะส่วนมากมันจะขึ้นอย่างนี้แหละ ว้ายเห็นไหมอันนี้กำลังขึ้นน้องเล็กเห็นไหม
อันนี้งามเออเออนี่งามงามงามพี่เออ
เอ้ยดูขามัน เห็นไหม
เอองามมากเลย
เห็นไหมอุ้ยมันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอเวลามันจะขึ้น
เออ ดอกใหญ่เนาะพี่เนาะ
ดอกน้อยใหญ่มึง ดอกน้อยก็มีดอกใหญ่ก็มี เห็นไหม
จ้ะ
กลุ่มใหญ่เลย
จ้ะ
เอ๊บเบิง ป๊าดน้องเล็กเบิงอันนี้ งามงาม
อ่ะเดี๋ยวอุ้ยเหลืองอำลำอยู่ ปัดอีพออีแม่
น่ะ
เออ
น่ะเนี่ยมันกำลังขึ้นเห็นไหม
เออ
ให้น้องเล็กเป็นคนถ่ายวันเย็นนี้พี่ไม่ถ่ายพี่ถ่ายเยอะแล้ว
เหลืองงามขนาดเลยจ้ะพี่น้อง
อุ้ยน้องเล็กดูสิเนี่ยเห็นไหม
อุ้ยคือเหลืองงามแต่นี่พี่ไพ่
แถวเลย
เดี๋ยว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 ไปถ่ายไกลๆดู
มันขึ้นยังสี่เลยเด้น้องเล็กเบิง
เอออ่ะถอนขึ้นมาให้มึงไหม
อันนี้มึง เอ้ย เห็นไหม มันเป็นแผงๆอย่างนี้เลยน้องเล็กดูนี่ เนี่ยเห็ดมันปู
เห็ดมันปู
จ้ะ นะเบิง ขางามๆเด้ เบิง นี่ฝนมันตกใส่เด้เนี่ย เบิง
จ้ะ
ว้าดูดิ
สีเหลืองงามเนาะพี่เนาะมัน ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ยมึงเก็บเห็ดเหลือง คักขนาดเลยจ้ะมีแต่ดอกใหญ่ๆสีเหลืองสดใสสีเหลืองงามขนาดเลยจ้ะมึงพี่น้อง
เห็ดห้าดาวคนนี้
คุณน่ะ
คือว่าทั้งคน
โอ้ มันก็เหลืองงามแท้เนาะ ป๊าดติโท เหลืองอำลาม อุ้ย มันก็เหลืองงามแท้วะ เห็ดมันปูจ้า นู่น สองดอก ไปจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวอีสานจะพาไปเมิงเห็ดหนังไก่จ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า นี่คือเห็ดหนังไก่จ้าพี่น้องจ้า ดอกอ่อนๆ กำลังตากินทั้งนั้นเลยจ้า แล้วก็ดอกเขาจะออกเป็นกลุ่มเป็นกอ งามๆ จ้าพี่น้อง เมิงนี่ นี่คือเห็ดหนังไก่จ้ะ เขาจะออกเป็นแบบเป็นกอ แล้วก็เป็นกลุ่ม แล้วก็เป็นแถวเรียงกันงามอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย เห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งนี่ กำลังขึ้นเต็มอยู่ น้อยๆ ตะมุตะมิพุ้น
จ้ะ น้องเล็ก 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 อันนี้เป็นแถวเลย นี่
เห็ดหนังไก่แม่นบ่พี่
จ้า เห็ดหนังไก่
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อย่าฟ้าวเก็บ
โอ้ย ก็สิเก็บอยู่
เดี๋ยวให้น้อง
ไปละทางนี้ โอ้ย มื้อนี้ได้เห็ด
เดี๋ยวไปจ้า อุ้ย ขึ้นเป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ย
นี่อยู่เหงาไม้นี่เด้อ
เนอะ อุ้ยตาย เป็นแถวเลยจ้าพี่น้อง แนมเห็นบ่จ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย เห็น พุ้น พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดหนังไก่จ้ะ อ๋อ ทางนั้นพี่น้อง งามงามพี่น้องเอ้ย เมิง เมิงนี่ เห็ดหนังไก่ นี่จ้ะ กำลังอ่อนๆ เลยจ้า ดู เก็บเลย เอาใส่กรรไกรกัดติ
บ่ได้เอามีดมา
บ่เป็นหยัง กรรไกรก็ตัดได้ เห็ดอันนี้มันแตกกรอบง่ายๆ เนาะ
สั่น
พุ้นนะ เป็นจุ่มอยู่พุ้น จุ่มหนึ่ง เอา มันย้อนแสงอันนี้ เอาเลย
เริ่มตัดบ่เป็น
อุ้ย กอนี้นะ ป๊าด ขาวงามขนาดเลยเนาะ ป๊าด สุดยอดเลย
มีแต่ดอกอ่อนๆ มันก็ต้องปาดเลิกไปหน่อยก็ได้
น้องบ่รู้เนาะ
เนี่ย ปาดกอนั่นให้มึงเนี่ย
แต่ว่าเขาย่างมาบ่ฮอดหม่องนี้
ป๊าด ติโท กอนี้เนี่ย สุดยอด งามคัก เอามาให้มึงหนึ่ง ป๊าด ติโท อวบขนาดเลยเนาะ
ฝนตกบ่ได้กบหน่อยแม่ นี่มันเฒ่าหมดแล้ว แม่นสิหมดแล้วนั่น อยู่แต่หน้าพี่น่ะ ให้เก็บซอยบ่นี่ หรือจังได๋
งามคักดอกนี่
สวยได้จนหลุดมือ
นี่มันเริ่มเฒ่าแล้วนี่ แม่น อาทิตย์ที่แล้วมันยังน้อยๆ อยู่เด้
แต่สิเบิดชุดมันแล้ว
เห็ดดำ ไอ้เห็ดแต่ดำก็เริ่มหมดแน่ละ ห่างหายอัน มาอาทิตย์ที่แล้ว บ้องนี่กลุ่มเดียวอัน หาบออกจากป่า
ดอกมันงาม
เนาะ นี่ คุณสามีโทรมา เก็บมาดู เก็บเลย เออ อุ้ย ขาอวบดีแล้วตัวเนาะ
งามงาม
เห็ดหนังไก่นี่มันสิอันใหญ่ซ่า
บ่
มันใหญ่ซ่า
โอ้ย ขางามงาม
นี่แม่เบิ่งห้อยตาตีนเห็นไหม
โอ้ย ขางามขนาดเลยเนาะจ้ะ ดอกอ่อนๆ กำลังตักกินหน่อย อ่ะ
อวบๆ เลย
โอเค
อยู่บ้านนี้มันออกเห็ดอีหยังบ่
อุ้ย กำลังอ่อนๆ ขอนไม้ทำไมมันสวยจังเลย โอ้ย เห็ด พุ้นขอนหนึ่งพุ้นพี่น้อง จ้า จั่งใดก็ฝากช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กนำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ซอยสาวอีสานกดติดตามให้สาวอีสานนำแน่เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ